ราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถูกใจคำทำนาย เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟ เบอร์พร้อมเพลย์ที่เห็นแล้วก็ คิว อาร์ Code ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fast Tech ครับเฟอร์นิเจอร์จุกจิกไม่กิ๊กก๊อก แบรนด์หิ้งพระติดผนังนะครับ ขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee นะครับ ซึ่งสินค้ารุ่นขายดีก็คือตู้พระหน้าบานเลื่อน ดีไซน์หน้าบานเลื่อน กั้นสายตาในยามจำเป็น ดีไซน์เป็นตู้พระจัดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วนรับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ปิดผิวด้วย พี วี ซี เช็ดน้ำทำความสะอาดได้ ทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ มีความหนาแน่นแข็งแรงมากเป็นพิเศษนะครับ อ่ะ สนใจสั่งซื้อสอบถาม ไลน์ แอด Fasttech Shopee Lazada Knock Knock โดยเฉพาะใน ไลน์ แอด Fasttech นั้น มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามาจากคลิปอาจารย์ตั๋งนะจ๊ะ ลัคนาราศีมิถุน อ่ะ ไปกันเลยนะ คือก็ต้องบอกตรงๆ ที่บอกว่าเหนื่อยเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านคือดาวพุธเนี่ย เข้าสู่ภพมรณะนะ <laughs> ไอ้โทษทีเข้าสู่ภพอริ เออแหมจะมรณะซะแล้ว ยังไม่ทันไรเลย เข้าสู่ภพอริ ทีนี้เข้าสู่ภพอริ ก็คือที่ราศีพิจิกนะ เข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นภพอริของดวงชะตา ดาวประจำตัว แล้วก็ดาวเกี่ยวกับพันธุ น่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องของกิจการ ลัคนาราศีมิถุนใครที่กำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะ มีโครงการต่างๆที่จะทำนู่นทำนี่ ทำธุรกิจกิจการของตัวเอง หรือต้องเรียกว่ามีการสร้างครอบครัว อะไรลักษณะแบบนี้ มีแววเหนื่อยนะ มีแววเหนื่อย แต่ก็ดูแล้วเนี่ย ผมว่าโอเค เพราะว่าดาวพุธเนี่ยนะ ดาวประจำตัวท่าน อยู่ในราศีพิจิกธาตุน้ำ มันถูกธาตุ แถมยังได้ดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวธาตุน้ำด้วยกันอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าคู่อาศีติธาตุ พุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำ อยู่ในราศีพิจิกธาตุน้ำ ก็จะได้พลังของราศีธาตุเข้าไปด้วย คู่ธาตุน้ำอยู่ด้วยกันได้พลังจากราศีธาตุคือธาตุน้ำ ก็จะเป็นคู่อาศีติธาตุ ฉะนั้นถือว่าโอเค ในหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ย ก็ต้องบอกว่าภพอริเนี่ย ถือว่าเป็นภพที่อยู่ในจัดอยู่ในประเภททุสถานภพ ก็คือภพที่ไม่ดีอริมรณะวินาศ แต่โดยหลักความเป็นจริงเนี่ย ในทางโหราศาสตร์สากลเนี่ยนะ ภพอริเนี่ย กลายเป็นภพดีนะ ถือว่าเป็นภพดี ภพที่เกี่ยวกับเรื่องของการต่อสู้แข่งขันเอาชนะ และก็เกี่ยวกับเรื่องงานด้วย ซึ่งผม อิง มีความเป็นเหตุเป็นผลน่ะ คำว่าอริมันแปลว่า อุปสรรค อุปปะแปลว่าใกล้ศักคือสวรรค์อุปสรรคแปลว่าแบบมันใกล้ใกล้สวรรค์แล้วคือใกล้แห่งความสำเร็จไง ใช่ไหมใกล้สู่ความสำเร็จแล้ว เป็นไปตามภพเรือนครับภพที่ห้าคือภพปุตตะปุตตะแปลว่าอะไรกำเนิดใหม่สิ่งใหม่ๆเริ่มต้นอะไรมาถัดจากภพปุตตะไปมันก็เป็นภพอริ อะไรที่เริ่มใหม่มันต้องมีอุปสรรคหรือสิ่งที่ต้องแก้ไขเสมอ เพราะดวงชะตาของท่านที่ผ่านมาเริ่มเข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไรเริ่มเข้าสู่ การแสวงหาสิ่งใหม่ๆ ประมาณเดือนกันยาเนี่ย เริ่มแสวงหาสิ่งใหม่ๆแล้วก็เดือนตุลาด้วยเพราะดาวพุธเนี่ยนะกว่าจะย้ายเข้าสู่ ราศีพิจิกเนี่ย ยี่สิบสี่ตุลานะก็คือปลายเดือนตุลาเลยฉะนั้นกันยาและตุลาเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ดี คลิปนี้ผมทำนายแบบภาพรวมนะสามเดือน เอาแบบว่าเหตุการณ์ที่มันจะเจออะไรต่อไป ก่อนปลายปีอ่ะเพื่อให้ท่านได้ไปวางแผน นะเพราะว่า สามเดือนสุดท้ายมันเป็นช่วงสำคัญของทุกลัคนาราศีนั่นแหละ เป็นช่วงจังหวะเออทำอะไรให้มันประสบผลสำเร็จเราเริ่มต้นปีใหม่ ด้วยความสดใสไปด้วยกัน นะฉะนั้นมีอะไรดีร้ายก็เอามาบอกกันไว้ก่อนนะครับแต่ดวงชะตาในรายเดือนซึ่งเป็นรายละเอียดเนี่ย วิเคราะห์ทีละดาวทีละดวงเนี่ยยังมีเหมือนเดิมนะอันนี้เราให้ท่านวางแผนคร่าวๆไว้ล่วงหน้า ทีนี้พอดาวพุธเข้าภพอริแต่มันได้คู่อสีติธาตุไงครับ และธาตุน้ำมันแปลว่าอะไรแปลว่าสุขกายสบายใจ ฉะนั้นความเป็นอริเนี่ยมันลดลงไป เยอะมาก มันลดลงไปเยอะมาก กลายเป็นว่าไปเจออุปสรรค ใช่ไหมทีนี้เราต้องไปดูนะว่าดาวเจ้าเรือนอริคือดาวอะไร ดาวเจ้าเรือนอริก็คือดาวอังคารซึ่งเป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนลาภะ มันเป็นลักษณะชีวิตของชาวลัคนาราศีมิถุนอยู่แล้ว คุณจะได้โชคลาภ คุณต้องเอาอุปสรรคไปด้วย ไม่มีอุปสรรคไม่มีโชคลาภเพราะเป็นดาวดวงเดียวกันก็คือดาวพระอังคาร ถูกไหม และตอนนี้ดาวประจำตัวท่านก็เดินเข้าไปสู่ในภพอริก็คือไปหาอุปสรรค เชกเช่นเดียวกัน คำว่าไปหาอุปสรรคเท่ากับไปหาโชคลาภ ไปหาอุปสรรคเท่ากับไปหาความสำเร็จ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน และทีนี้ดาวอุปสรรคกับดาวโชคลาภเนี่ยมันอยู่ไหนมันมาอยู่ในเรือนการเงินค่ะคุณพี่ ถ้าอยู่ในเรือนการเงินก็จบ อุปสรรคปัญหาการแข่งขันการแก้ไขโชคลาภนั้นไซ แปรผลมาเป็นเงินเป็นทอง สบายใจไหม สบายใจไหมนี่นะ อย่างที่บอก เราดูเราดูตามตำรา บอกว่าพบอริเราก็ต้องบอกว่าเหนื่อย มันไม่ง่ายหรอกการแข่งขันน่ะใช่ไหมการแข่งขันการแก้ปัญหาอุปสรรค เหนื่อย แต่เหนื่อยแล้วดีไง เหนื่อยแล้วดีเหนื่อยแล้วสำเร็จ สบายอกสบายใจ แล้วคุณนะผมจะบอกให้นะดาวโชคลาภและดาวอุปสรรคของคุณนะ มันอยู่ตรงเนี้ยถึงเดือนฟังดีๆนะ มีนาปีหกแปดฟังไม่ผิด มีนาปีหกแปด อยู่ยาว ถ้าถ้าโดยภาพรวมอ่ะ คุณเหนื่อยยาวเพราะอริมันก็มาอยู่ตรงนี้ โชคลาภมันก็อยู่ตรงนี้พูดง่าย ผมมองว่า มันเป็นเรื่องงานครับ เป็นเรื่องกิจการการงานใหม่ๆ ที่คุณเจอโอกาส อาจจะเป็นงานเสริมงานจ็อบ งานที่มันเพิ่มเติมเข้ามา แต่ทำแล้วแหมเงินมันเข้าดีเหลือเกินเพราะมันมาอยู่ในเรือนการเงิน แล้วมันไม่ได้อยู่แบบธรรมดามันอยู่กี่เดือนเนี่ย ตุลาพฤศจิกาธันวามกรามีนา กุมภามีนาหกเดือน มันก็ผลิตเงินให้คุณเรื่อยๆเนี่ยหกเดือนแต่ผลิตไปก็เหนื่อยไปผลิตไปก็สำเร็จไป อันนี้มันเป็นโอกาสดีนะปกติดาวอังคารเนี่ยสี่สิบห้าวันไปแล้ว สี่สิบห้าวันเนี่ยย้ายราศีแล้วอันนี้มันอยู่หกเดือนนะเพ่ อยู่หกเดือนนะครับเพ่ แล้วมาอยู่ในเรือนการเงินเลยครับไม่ไปไหนเลยเงินมาโชคลาภมาให้เงินโชคลาภมาให้เงินหกเดือนเต็มเต็มโอ้โหโอ้โห นะ เหนื่อยหน่อยไหมแบบนี้เหนื่อยหน่อยไหมมิถุนยอมเหนื่อยไหม คือดวงคุณจะบอกได้เลยนะถ้าไม่เหนื่อยคุณไม่ได้ความสำเร็จนะและถ้าไม่เหนื่อยคุณไม่ได้เงินนะ เนี่ย ดวงดาวมันมันมันทำงานซื่อตรงครับทำงานแบบตรงไปตรงมา ดาวประจำตัวของคุณเข้าไป มันถึงได้มาไง เออมันถึงได้มาไงเพราะดาวประจำตัวของคุณเข้าไปแต่เข้าไปแล้วผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้เหนื่อยแบบสาหัสสากรรจ์ เพราะมันเป็นธาตุน้ำ น้ำมันคืออะไรสบายเรื่อยๆ เอาใช้คำว่าขยันก็ได้อย่าใช้คำว่าเหนื่อยเลย ขยันเข้าไว้เดี๋ยวมันได้เอง เนาะ ดูซิพฤศจิกามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมภาพรวมไม่เปลี่ยนครับดาวพุธยังอยู่นี่ครับ เป็นไงก็แปลว่าเหนื่อยก็ต้องเหนื่อยต่อไปอะครับ เหนื่อยต่อไปครับ ไม่มีปัญหา ทีนี้ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะสิ่งใหม่ๆซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ โคจรมาเป็นมหาจักรเล็งลัคนา อ่า อันเนี้ย เหมือนจะร้ายแต่ก็ดี เพราะอะไร ดาวพฤหัสของคุณเนี่ยมันตกภพวินาศ เห็นไหม พฤหัสตกภพวินาศก็แปลว่าบุญกุศลเนี่ย มันช่วยไม่ถึงอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาในปีนี้ของท่านเนี่ยจะต้องต่อสู้ด้วยตนเอง พฤหัสคือผู้หลักผู้ใหญ่ คือครูบาอาจารย์ คือเทพเทวาทั้งหลาย ตกภพวินาศแปลว่า หลบหลัง ไม่เข้ามาหาไม่ช่วย หรือช่วยอยากจะช่วยก็ช่วยไม่ได้ แต่เมื่อดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนวินาศเห็นไหมดาวศุกร์เข้าบ้านใครเข้าบ้านพฤหัส พฤหัสเข้าบ้านใครเข้าบ้านศุกร์ มันเป็นเกษตรแลกเรือนหนึ่ง เจอคนช่วยเหลือเจอคนสนับสนุน ถามเรื่องความรัก มีครับ มี ใครกำลังลุ้นในเรื่องของอ่าคู่ โสดนะคนโสดนะมีลุ้นเรื่องคู่มีจังหวะนี้ดีใช้ได้ แต่จังหวะที่ใช่ผมอยากให้รอถึงพฤษภาปีหกแปดครับ อันนั้นน่ะ ชัดเจน ชัดเจน แต่ตอนนี้มันอาจจะเจอไงมันอาจจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเข้ามาแบบไม่ทันตั้งใจมาทำความรู้จักกันก่อนตัวคุณเองก็อาจจะไม่ไม่ได้สนใจอะไรหรอก เดี๋ยวอยู่ไปสักพฤษภาอาจจะเริ่มปิ๊งปังกันเกิดขึ้นได้ เพราะอะไรอ่ะปัตตนิวินาศวินาศปัตตนิก็คือเรื่องคู่ มาแบบไม่ทันตั้งตัวมาแบบคาดไม่ถึง ทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่แค่เรื่องความรักทั้งหมดทั้งมวลหมายถึงเรื่องคู่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคู่หุ้นส่วนคู่ค้าเรื่องงาน คู่ต่อรองคู่ทางธุรกิจคู่แข่งด้วยมีมาหมด มาแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วมาแบบมหาจักรด้วย นะครับมาแบบมหาจักรด้วย แต่ผลสุดท้ายเมื่ออยู่ตรงนี้ สลับเรือนกันดีครับ มันทำให้ดาวทั้งสองดวงเป็นเกษตร ก็แปลว่าคู่มีความมั่นคงดาวคู่ครองของคุณคือดาวพฤหัสพฤหัสตกวินาศ คู่ไม่มา หายไปแต่ช่วงนี้ดาวศุกร์มันดันไปอยู่เรือนพฤหัสและดาวพฤหัสมันอยู่เรือนศุกร์ ฉะนั้นมันแลกกันมันก็คือกลับคืน งั้นดาวพฤหัสมันก็เป็นเกษตรดาวศุกร์มันก็เป็นเกษตร ฉะนั้นเป็นจังหวะดี นะเป็นจังหวะดี ส่วนเรื่องงานเรื่องอะไรโชคลาภอะไรต่างๆนานา ไม่มีปัญหาครับมันก็ยังผลิตเงินให้คุณเรื่อยๆไหมมันมันอยู่ถึงมีนาคุณ มันอยู่ถึงมีนาก็เห็นไหม เรื่องเงิน เป็นเรื่องที่ชาวมิถุนสบายใจได้สามเดือนนี้ เฮงปังรวย แต่เหนื่อยหน่อย มีเรื่องให้ต้องแก้ไขมีเรื่องให้ต้องวิ่งวุ่นนั่นแหละ นะสามเดือนนี้อันเนี้ยแต่บอกได้เลยว่า ภาพรวมคือเรื่องเงินดีครับ สุดท้ายปลายปี โอ้โหดาวศุกร์เข้าเรือนสุภะสบายแล้วนะวินาศสุภะ สุภะก็กัมมะเห็นไหม แล้วตัวคุณเป็นไงธันวาแล้วแท้ๆดาวพุธก็ยังอยู่ภพอริ <laughs> ก็เหนื่อยถึงสิ้นปีอ่ะ เหนื่อยจนถึงวันหยุดนะครับเหนื่อยจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับดาวพุธจะย้ายวันไหนรู้ไหม ย้ายวันที่สองมกราโอ้โหสบายเลย คือหมดจากหยุดหมดจากหยุดยาวปีใหม่อ่ะ ดาวพุธย้ายพอดี แสดงว่าปีใหม่ก็แฮปปี้สบายใจ ฉะนั้นดูดีครับดูสวยงามสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน นะ เนี่ยพอปีใหม่อ่ะดวงดวงมันถึงจะขยับขยับขยายแต่ แต่ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโชคลาภมันยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนครับผมถึงบอกว่าอยู่ถึงมีนาครับฉะนั้น อังคารคือความกล้าความแข็งความขยัน กล้าแข็งขยันทายอังคาร และตอนนี้ดาวอังคารมาอยู่ในเรือนการเงินขยันเรื่องอะไร ขยันเรื่องเงินครับ ขยันเรื่องเงินครับ ทั้งหมดทั้งมวลผมทำนายไว้อย่างนี้นะ ทำนายไว้อย่างนี้เลยนะ คุณจะได้เจอโอกาส อาจจะมีรายได้มีอาชีพเสริม ที่มันแบบ ผลิตเงินให้คุณทุกวันอ่ะ บางคนอาจจะเป็น มิถุนเนี่ยเก่งในเรื่องของดีลเก่งในเรื่องของการติดต่อเจรจาบางคนอาจจะทำไปทำเรื่องของเกี่ยวกับเป็นนายหน้า เป็นเอเจนต์ใช่ไหม ขายบ้านขายรถขายที่ดินอะไรลักษณะแบบนี้ แล้วแบบมือมันขึ้น ช่วงนี้มือขึ้น ปิดออเดอร์ได้รัวๆปิดเคสได้รัวๆ ผลิตเงินไปจนถึงมีนา คือมันต้องเกี่ยวกับเรื่องใหม่ๆเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อน เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจา การพูด การใช้ภาษา หรือใช้ความละเอียดในเรื่องของตัวเลขตัวอักษร บัญชี อย่างท่านที่เป็นนักบัญชีเนี่ยชัวร์ เป็นพวกสอบบัญชีเป็นอะไรลักษณะแบบเนี้ย ก็จะได้ออเดอร์ ในการที่คำนวณภาษีให้ลูกค้าคนนั้นมาจ้างคนนี้มาจ้างอะไรลักษณะแบบนี้หรือเป็นตัวแทนในเรื่องของที่ปรึกษาทางด้านการเงินการลงทุน ก็จะได้รับ หรือเปิดคอร์สก็ได้นะเปิดคอร์สทำอะไรลักษณะแบบนี้ก็จะได้รับความสำเร็จได้รับ ค่าจ้าง เงินทองการเงินการทองที่ดี สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ยาวไปจนถึงมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูดีไหม ดูดีเออโพสต์โพสต์ซะน่าตกใจเลยขึ้นหัวซะน่าตกใจเลยสามเดือนนี้เหนื่อย <laughs> เหนื่อยแต่ดีนะแล้วไอ้ความเหนื่อยเนี่ยส่งผลดีไปถึงนู่นเลยอ่ะมีนาหกแปดเจอโอกาสสร้างรายได้เห็นไหม นี่คือ อิทธิพลของดวงดาวครับในปลายปีของชาวลัคนาราศีมิถุนแต่ฝากหน่อยนะ ดาวที่มาให้คุณให้ประโยชน์ของคุณที่สุดในสามเดือนนี้จนถึงมีนาก็คือดาวพระอังคาร อังคารคือกล้า กล้าคิดกล้าตัดสินใจแข็ง มีความมั่นใจ ไม่โอนอ่อนผ่อนตาม ขยัน สำคัญที่สุด สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ปลายปีนี้ครับนะ ยอมเหนื่อย แต่เป็นการเหนื่อยแบบกอบโกย ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกท่านฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์ที่เห็น ฝากผลิตภัณฑ์ Fast Tech นะครับสอบถามสั่งซื้อที่ ไลน์ แอด Fast Tech นะครับมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลัคนาราศีมิถุนสรุปอีกครั้งโค้งสุดท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามเดือนนี้เหนื่อยแต่ดีเจอโอกาสสร้างรายได้ ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวดวงรายเดือนมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะนะครับเพราะมันจะละเอียด สวัสดีครับ